ได้เห็น
ขอร้องนะ
อันนี้คือได้วิเศษเนี่ยได้วิเศษของแม่นะที่จะดึงฟัน
มันไม่ใช่ได้วิเศษ
ทุกคนดูนะวันนี้ ช่อง YouTube ของ Ekko จะมาสอนดึงฟันน้ำนมที่มันจะหลุด เพราะว่าตอนนี้มันมีฟันแท้ขึ้นมาแล้ว ต้องถอนออกนะคะ เพราะว่ามันจะหลุดแล้ว อย่าเอาริมฝีปากขึ้นมาโค
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้มันยังไม่สุดเลย เออเดี๋ยวมันให้สุด อ่ะโอเคอ่ะทุกคน ช่วยกันนับนะ
ฮะ
3 2 1
โอ้ย
หุยไปไหนแล้ววะไปที่หน้ากล้องแล้วฟันไปไหนแล้ว
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหม
ให้ทุกคนดูฟันฟันไปไหนโอ้ยเอากระดาษทิชชู่เช็ดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ฟันอยู่นี่อุ้ยโหฟันก็ผุเออเอาทิชชู่โปะไว้เออโปะไว้เก่งมากเก่งมาก
ทุกคน
ตกใจไหม
ทุกคนเมื่อกี้เห็นเงาอะไรไหม
เงาฟันนี่ฟันอยู่นี่ให้ทุกคนดูแล้วเออไม่เป็นไรไหลนิดนึงเอาฟันให้ทุกคนดูก่อนเอาทิชชู่ปิดไว้อ่ะทุกคนดูฟันของไอโก้นะเอามาใกล้ๆตรงกล้องนี่ไอ้ขยับมานิดนึงเอ้ย
เฮ้ยเลือด